สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับ ไปพี่น้อง ย้ายรถก่อน มื้อนี้หลายเที่ยวอยู่ครับ ไปสตาร์ทเครื่องไว้ก่อน โอ้ ฝนตกแสะแสะ ติดบ่รู้นี่ แบตก็เริ่มสิไปแล้วครับ แบตเริ่มบ่ไหวแล้ว โอ้ย ตายแล้ว โอ้ บ่ติดแล้ว หาสายพ่วงกันบัดนี้ ไป เอาสายพ่วงกันครับ อยู่ไสเนาะ โอ้ นี่ กล่องบอก ปึ๊บ โอ้ย แจ้งเปลี่ยนแล้วเด้งสิบ่ไหวเด้นี่ มา เดี๋ยวเอาหกล้อไปพ่วงเอา เดี๋ยวเอาคันนี้ไปพ่วงครับ ติดซ้ำบ่รู้ล่ะ โอ้ ไฟแรง ใส่ต้องได้เปลี่ยนใหม่ละมั้งแบตเตอรี่นี่ ซ่อมอันหนึ่งเป็นอันหนึ่ง ซ่อมอันหนึ่งเป็นอันหนึ่ง โอ้ โอเค ดัง พ่วงแบตดิ เออ
ไอ้ของที่ไหน
สายพ่วงอยู่ฝั่งนั่นน่ะ ถึงบ่วะ ไอ้ต้องเข้าอีกวะ
ถอยถอยถอยลงอีก
ฮอดวะน่ะเบิ่งดิ ฮะ
ถอยถอยหลังอีก
<coughs> ไปเบิ่งกันครับ
ตัวไหนบวกตัวไหนลบ
ตัวแดงตัวบวกอ่ะตัวดำลบอ่ะคีบให้มันถึกเด้อ
แค่ไปเห็นเดียว
มึงคือว่าเปิดฝานั่นออก
ไม่ใช่กุญแจใครอ่ะ
ฮะ
ดำบวกเอ้ยดำลบมันวะ
เออดำลบแดงบวก เฮ้ยตัวลบมันก็ยี่เข่าสายนั่นอยู่เด้ เออ ตัวนั้นลบ นั่นเออนั่นแหละตัวนี้บวกตัวนั้นมันเข่าเก่าไอ้รถเป็นว่านั่น เออตัวนั้นละ แต่มึงอย่าไปถือกันเด้อ เออไฟแหงอยู่เว้ย
นำ
โอ้ เสียระบบแต่เช้าเลยวะ เออเอาออกเอา ออกแล้วเอาสายขึ้นรถไปน้ำขึ้นเทรลเลอร์ไปน้ำไอ้บ่าวเอาหกล้อเข้าไปเก็บ เอาดำลงด้วยเด้อ
ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้วะ
แบตมันเสื่อมแล้ว
ฮะไอเนี่ยไอตัวแบตมันขึ้น เกลือแล้วพี่ไฟมันก็เขาเลย
เออเดี๋ยวเด้อให้มันเก็บของก่อน
ไป
เอาเข้านี่ก็ได้เปล่าว่าเอาเข้าไปจอดในนี้ก็ได้ เอาใส่กล่องเครื่องมือไว้ฟังคุณอ่ะ ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย
กูจะหาเรื่องใหญ่จะเศร้าเลย
ใส่เสื้อผ้านะครับพี่น้อง อาบน้ำพึ่งเลี้ยว ตายไปไหนอ่ะ ไปไหนครับ ไป รื้อป่ากับผมไม่ได้ไปกู้กับระเบิด ครับ <laughs> โอ้ติดครับพี่น้องฟรีเอ็มกี้เนี่ย เกือบขึ้นมาได้ ฝนตก จอดกันเต็มอยู่ มาแล้วคันแรกครับเที่ยวแรก ตกแรงไหมเมื่อคืน หรือตกเมื่อวานนะครับ รถเข็ม ล้อเต็มเลยครับ มาเลยมาเลย มาเลยไม่ต้องข้ามดอก ว้าว บอกแกยกมุ้งกีขึ้นอีกหน่อย เออเดินมาเลยค่อยๆเดินมา มาเลยมาเลย เฮ้ยระวังนะอย่าไปบิดทางเทิง
เฮ้ยไม่ต้องถามหรอกเดินเลย เดินเลยเดินเลย
นั่น มามามา
ยกเองเลยยกเองเลยเลย
มาเดินมาอย่าเพิ่งวนเดินก่อนเดินก่อน มาเลยมาเลย
เลยเลย อีกอีก
เนี่ยถึงข้อนั่นน่ะไหม พอ ได้ให้อย่าบอกให้เพิ่นวางเด้อไอเอาเองหลังขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยวาง เดี๋ยวไม่เอาบันไดขึ้นก่อนค่อยวาง ไปเรียบร้อยครับผม ถึงจุดหมายแล้วครับปลายทาง เดี๋ยวเอาไอ้ซูมิโตโมลงครับผม แล้วก็เอาพูน วัสุ ขึ้นครับผมกำลังเดินมาติดรถเฮียบอีก อ้าวเฮ้ยเดินเข้ากล้องกูได้ไงวะเนี่ย ไป เดี๋ยว ตามกันเถอะเหรอ โอ้โห ระวังฟังพุ่นเด้อ ไปเที่ยวสองครับ ถึงหน้างานแล้วครับ เดี๋ยวให้เขากดสลิงให้ไหม
มากันหมดเลยเนี่ย
ฮะ
มาหมดเลย มาเลย
กดเสลียง หลังบุ้งกี๋ดิ
เอาขึ้นหน่อยนึงหางยังค้ำดินอยู่นะ เออ
เออ
หางมันยังจุดินเลย
มาครับผมเที่ยวที่3ของเช้านี้เนาะ เที่ยวที่3รถไถครับ
ไปเส้นเดียวก่อน
เส้นเดียวก็ได้ ไอ้เอาล็อกได้ข้างหน้าก็ได้ เอาไปซอยลื้อปลาครับ ได้แปลงใหม่68ไร่ครับเมื่อวานนี้ผมลื้ออยู่คนเดียว เอา ว้าวขาเกียร์ไปด้วยเด้อ ไปพี่น้องเดี๋ยวหัดโซ่กันครับ ถึงที่หมายแล้วครับผมปลายทาง นี่นะครับลื้อแปลงนี่ครับแปลงเท่านี้ครับ เมื่อวานนี้เหรียญอยู่คันเดียวโอ้ เมื่อยเลย ฝนจะตกครับฟ้าแห้งพร้อม68ไร่ เลยถอยตรงๆเลย ไปไป เอามาซอยดันในหญ้าครับ ว้าวว้าว ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายไปซ้ายไป ไปไปเบา หักขวาหน่อยดิ เออไปไปไป ไปเบาเบาตรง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 ก่อน โอเค ไป เบาเบียด พอพอ ครับผมพี่น้อง เที่ยวที่สี่เอามาลงนะครับ เมื่อกี้นี่ขึ้นท้ายบ่ทัน <laughs> คนจีนไล่ขึ้นรถครับผมไม่ได้ใช้หมวก
เช้านี่สี่เที่ยวครับผม คลิปนี้ก็ที่ประมาณนี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไอ้คลิปวิดีโอช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับผม บ๊ายบายครับ